ค่ะนี่อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ นี่มาดูน้องบ่อเงินนะคะนี่ บ่อเงินบ่อพลอย ตามกล้วยค่ะตามกล้วยแม่ แม่มีกล้วยก็เลยตามมาเลย นู่นมาเล่นกับพี่ปี นู่นนู่นวิ่งตามรถกล้วยแล้ว มาปีมาปีมาปีพี่กล้วยอยู่พี่ อืม โอ้ยก็ต้องขอไปด้วยนะคะที่มืด อีนี่มาขโมยกล้วยค่ะขโมยกล้วย หลวงกินเองเลย พี่ปี พี่ปียังได้บูอยู่แท้แน่แน่หนูจะเล่นโซ่ อุ้ยหลุดแล้วเฮ้อ <laughs> เล่นโซ่ เล่นโซ่เล่นโซ่หลุดเลย เออเนาะ ดีนะที่พ่อมา อยากเล่นน้ำหนองวะเลยถอดสู่เองเลย เฮ้อ ติด น้องมาตามกล้วยค่ะน้องมาตามกล้วย อ่ะล้วงเองเลย อ่ะล้วงเองเลยค่ะ ดู ดูค่ะล้วงเองเลย <laughs> แซ่บหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ สวัสดีก่อนสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีเป็นไหม ไหนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน ไง น้องบ่อพลอยบ่อพลอย ไหนจ้าก่อนจ้าก่อนอย่า หัวดะ <laughs> สาวปีใหม่เขาอยากเล่นน้ำนอง ปดโซเองเลยค่ะ เพราะว่า พ่อเข็นสับปะรดไปไว้บ้านค่ะ โห หนูเอาไว้ให้พี่ปีมั่งสิลูก เอาละไปเล่นกับพี่ปี นี่นี่ เดินบ่อย ตัวแค่เนี้ย น่า เล่นไหมเล่นกับน้องไหม ฮะ ไปเล่นกับน้อง กล้วยหมดนะคะกล้วยจะหมดก็เลยวิ่งหนีแม่แล้วค่ะน้องบอพลอย เออต้องขอไปด้วยนะคะที่ต้องโยน ไม่งั้นน้องบ่อพลอยจะมาหาคุณแม่ค่ะ ไปกินด้วยกัน เอาพ่อมาเอาไปเตะให้เนี่ย นั่นเห็นด้วย เพื่อนเพื่อนเฮ้ยตามมาแล้วตามมาแล้วได้กินกล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อมาเอาไปเทให้อย่าพึ่งอย่าพึ่งหนู เดี๋ยวลูกเดี๋ยว พูดไปกินกับพี่ปีเลยแล้ว เออกลับไปหาพี่ปีก่อนเออ เดี๋ยวแม่ติเต้ให้กิน ไปพุ่นพี่ปีไปพุ่น วาย ในตาแม่ มาพี่มาพี่ โอ้ย น้ำคนกล้วยค่ะก็เลย ก็เลยติดกล้วยก็เลยบ่เห็นเลยไปไปหาพ่อพุ่นเออพ่อไปแล้ว กล้วยอยู่กับใครติดคนนั้นนะคะ โอ้ย ปีใหม่กะค่ะตั้งผีกะค่ะ ตัวเท่ากันเลยนะคะนี่ตัวเท่ากับพี่ปีเลย น้องบ่อพลอยเป็นน้องค่ะ โอ้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มืดทำไมโทรศัพท์เป็นแบบนี้ มืดมากเลย ติดพ่อแล้วทีนี้เพราะว่ากล้วยอยู่กับพ่อ กล้วยอยู่กับคนไหนก็คือ คนนั้นเป็นเจ้าของค่ะ <laughs> น้องบ่อพลอย สามปีแต่ว่าตัวเท่าพี่ปีเลย พี่ปีสี่ปี เอาเทเลยพ่อเทเลย อย่าเพิ่งไปนะเพราะเดี๋ยวรถรถมา เดี๋ยวปีใหม่เราจะไม่อยู่นิ่ง เสียงรถค่ะ เออกินด้วยกันแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลาย นี่ ไปตายมากินน้ำนองนี่แม่ กินได้สามข้ามเดิน สู่น้องบ่พลอยไปได้เลยเห็นบ่ น่านกล้วยหมดก็หันหนี ไปแล้วกล้วยหมดแล้วไปหาน้องดาวแล้ว <laughs> กล้วยหมดแล้วไปหาน้องเลยแหม นุ่น ไม่สนใจพี่ปีแล้วกล้วยหมดแล้ว ปี พี่ปีอยู่ไกลน้องดาวนะคะนี่ก็เลย อยากจะไปหาน้องค่ะ แต่ไปยังไม่ได้นะคะ คุณพ่อยังเข็นสับปะรดอยู่ หนูก็เดินบนอยู่นี่แหละค่ะ อันนี้คือรถรถมารอเข็นสับปะรดนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
โอ้โหมารับของฝากเหรอคะ
ครับผม
โอ้ค่ะ
พอเรามาใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ ใหญ่ทั้งคุณใหญ่ทั้งลูกนะครับผม
<laughs> คิดว่าจะได้เต็มคันรถไหมคะ <laughs>
ครับ ได้เท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันครับขอบพระคุณท่านนะครับที่ท่านให้ครับดีแล้วครับ
จ้า จ้า
โอ้ช่างไปใช้
ดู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 น้องบอย วิ่งหาคนแล้วนึกว่ามีของกินเหรอ ถ้า
ไปทางคนครับ
อืม
ไปแล้วจะไปจะไปคนรถแล้ว
ไปเลยเอาไปเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเองเลยรู้ทางกลับบ้านไหมคะ อืมไปหาพี่ปีแล้ว อืม เดินเลาะแล้วจะไปไหน นู่นไปแล้ว <laughs> อุ้ย ดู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 ค่ะ น้องบ่อพลอยน้องบ่อพลอยจะไปจะไปรับเหรอ อ้าวอ้าว จะไปรับพี่กันเหรอ <laughs> ใครมีกล้วยเป็นเจ้าของทุกคนค่ะ <laughs> เอ้ยเช้าปีใหม่ กับหมูดาวนู่นนู่นหมูอ้วนค่ะหมูอ้วน นู่นนะคะนู่นตามไปอีกแล้วค่ะ น้องบ่อพลอยบ่อเงินของเรา ตามกล้วยค่ะตามกล้วย พี่ปีเราไม่รู้จักอยู่เลยนะคะนี่โอ้โห โอ้ย ไปดูหมูดาวดีกว่า นู่น หมูดาวกับผู้สาว หอมแก้มกันแล้วเขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกันเนาะนู่นโอ้โห หมูดาวกับบ่อเงินบ่อบ่อพลอยนะคะ <laughs> บ่อพลอยเป็น คนเอ่อมอบตังแทนน้องดาวนะคะนี่ ตัวแทนแทนน้องดาวค่ะ มอบตังให้ คุณพ่อ ทองเงิน ค่ะคุณพ่อของพ่อทองเงิน นี่นี่มาแล้วค่ะ หมูดาว นี่ นี่ก็สูสีกันนะคะนี่ตัวเกือบเท่ากันเลยเว้ยเสียงรถพ่อค่ะปีใหม่เราได้ยินเสียงรถคุณพ่อ เดี๋ยวพ่อเอาสับปะรดไปให้แม่ตายก่อน เดินอยู่นี่แหละ เออ เออวิ่งวิ่งวิ่งกินแล้วก็ออกกำลังกายหุ่นจะได้ดีๆ อือหือ เดี๋ยวแม่แม่เวียนหัว นู่นไปดูหมูดาวดีกว่า ค่ะสุดท้ายนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรและก็ น้องเสือน้องสิงห์นะคะ และก็ขอขอบคุณพ่อเลินแม่บอลที่สำคัญก็คือแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราพังปีใหม่ตลอดมาค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ